มาดูมหินทรา6075 ปั่น Power Harrow ครับท่านผู้ชม นะครับ Power Harrow 2 เมตร 8 หัวนะ พร้อมลูกกลิ้งหนามตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test นะครับผม test กับหน้างานจริงๆเนาะนะครับ ใช้เกียร์ประมาณโล2โล3นะ โล2โล3ใช้ความเร็ว ช้ามากๆนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มัน ค่อนข้างที่จะกินกำลังรถเยอะนะครับแล้วก็ ใบ Power Harrow เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวนะ มันลงลึกพูดง่ายๆเลยคือมันลงลึกกว่าโรตารี่อีกนะครับ มันก็เลยต้องใช้กำลังรถเยอะกว่าแล้วก็ ใช้ความเร็วของรถที่มันช้ากว่านั่นเองนะครับนี่นะลักษณะการปั่นมันก็จะปั่นลักษณะนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะ วิ่งช้าๆครับผม นี่เลย นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ แปลงนี้ปั่นเพื่อที่จะปลูกอ้อยนะ หลังจากใช้ผัน3ไถแล้วนะครับใช้ผัน6ทวน แล้วก็ปั่นด้วย Power Harrow ต่อเลยครับท่านผู้ชม ปั่นรายละเอียดดีมากนะ <laughs> สำหรับ Power Harrow ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของมหินทราเองเลยนะ ความยาว2เมตรนะครับราคาอยู่ที่ 145,000 บาทนะท่านผู้ชม นะครับ 145,000 บาทนะ ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้นะครับผม สำหรับสินค้าตัวนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ฝุ่นตลบ อบอ้วน นี่ประมาณนี้ นะครับ นี่นะความเร็วช้าๆเลย ประมาณโล3นะครับผมโล2โล3ใช้ปั่น Power Harrow เนาะ นะครับเราเดามาดูฝั่งด้านนี้กัน นะครับ เอา ไม่ไปกลับคืนเหรอ กลับคืนก็กลับ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่มองหารถแทรกเตอร์ ที่มีน้ำหนักเยอะๆนะ เซตนี้นะอยู่ประมาณ4ตันกว่าเลยนะครับเพราะว่าตัวรถเปล่าก็3ตันครึ่งแล้ว รวมด้านหน้าอีกก็เป็น4ตันรวม Power Harrow อีกนะครับก็เป็น4ตัน7เลยนะ เซตนี้นะครับ นี่ สำหรับใครที่ต้องการรถ แทรกเตอร์นะครับไว้ทำไร่อ้อยนะที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆเนาะมหินทรารุ่นนี้ตอบโจทย์เลยนะท่านผู้ชม นะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเขาเยอะมากนะครับแล้วก็ กำลังรถเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็จับต้องได้ง่ายครับผม999,000 บาทนะโปรดีด้วยแถมดันดินหน้าแล้วก็ผานหลังให้ด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนาะ warranty ยาวๆครับ4 ปีเต็มระบบส่งกำลังนะ เครื่องยนต์เพลาหน้าเกียร์เฟืองท้ายไฮดรอลิกนะครับรับประกันให้4 ปี หรือ 3,000 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้เลย นะครับ สำหรับใครที่ต้องการอยากลองสมรรถนะของตัวรถนะ ทางมหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูของเรานะ ก็ มีรถ test คันนี้แหละ5075คันนี้แหละเอาไว้ให้คุณลูกค้ามาลองพละกำลังของตัวรถเลยนะครับเรามีรถ test ให้คุณลูกค้า พร้อมเลยทีเดียวนะนั่นแหละใครอยากลองก็เข้ามาหาผมได้ที่มหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปดันไปไถด้วยกันนะ นะครับ เรามีรถ test รถ test ของเราเป็นรถใหม่เลยนะไม่ใช่รถเก่านะ เป็นรถใหม่เลยนะครับผมใครอยากลองก็สามารถติดต่อมาได้นะ 094-2235120 เนาะ มหินทราอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู พร้อมบริการคุณลูกค้านะครับ นี่ โอเค